และวันเกิดน้องเอเวลปีนี้กับซิมีแต่รูปภาพได้แลมาห่วม เอา หายได้ทั้งนี้กะ หายเบิ่งพอให้เบิ่งพอ อ่าใช่ไหมเห็นรูปพ่อก็หายแล้วท่านนี้กะ ตอนแรกแม่น้องเปียวปิดไว้ เปิด เปิดเปิดว่ามันหายบัดนี้ เอาไปเก็บกันนะจ๊ะ ว่าเนาะไอ้เจ้าของเพิ่นมาเนาะภูมิใจมันง่ายได้เนาะ โอ้ยจักสิเต้นเลาะเต้นล่องได้ไหมพี่น้องโอ้โห งามแฮง อันนี้ก็รูปทับคอเนาะให้พี่น้องเลย ตั้งไว้เฮือนไว้น้องเปลวและวันเกิดดานสาวเด้อมื้อนี้เด้อ รูปไผ่นี่รูปไผ่นี่รูปไผ่นี่ รูปไผ่นี่
คือไผน่ะ
รูปไผ่นี่ เฮ้ยแม่นไผ่นี่ลูก ไผ่นี่แม่นว่าตู้นี่ ตู้บ่ลูกบ่ ฮอดตู้บ่ คิดฮอดบ่ นี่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 รูปตู้นี่ลูกรูปตู้นี่
เออเฮ้ย
ไหนลูก ไหน ตู้ดิ ตู้ ตู้ของยู
วันเกิดปีนี้ไม่ได้มาแล้วเจ๊เนาะ
มาได้มาแล้วปีนี้ มีแต่หูปนี่ได้มาแทนนะ นี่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  อ่ะจุ๊บตู้ดีกว่า บ่จุ๊บได้เนาะตอนใหม่ๆเพิ่นเพิ่นจุ๊บประตูเพิ่นเพิ่นพี่น้อง เอ้ย
ลืมแล้ว
ลืมแล้วแต่เบิ่ง และวันเกิดน้องเอเวลปีนี้กับซิมีแต่รูปภาพได้แลมาห่วม เอา หายได้ทั้งนี้กะ หายเบิ่งพอให้เบิ่งพอ อ่าใช่ไหมเห็นรูปพ่อก็หายแล้วท่านนี้กะ ตอนแรกแม่น้องเปียวปิดไว้ เปิด เปิดเปิดว่ามันหายบัดนี้ เอาไปเก็บกันนะจ๊ะ เห็นว่าไล่ให้พี่น้องเลย
เห็นไหมคะว่ากันไข่เออ
ยังไม่เห็นยัง
หลังตา เห็นรูปประตู
ยังไม่เห็นอย่างเนาะ
มันไปใส่เราอยู่ในใจนะ อันนี้นี่เป็นไงลูกเอ้ย
เหยียบสักพักเลย เจ้าพาคอยให้คอยอุตส่าห์สิบ่ให้ โอ้ยเนาะ เพราะว่า ปกติแม่น้องเปลสิปิดไว้เลยเพิ่งจะเปิดออกมาเมื่อกี้นี้ โอ้ยความคิดฮอดเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะลูก
เฮ้ยนะ วันเกิดปีนี้ก็ไม่มี โอ้ย
เออเจ้าแล้วคนใดคนใด ออกมาเห็นยังเนาะ ออกมากันซั่นแล้วหูน้ำตาตื้นทางใน เขาไปดึงไห้มันต้องมีคนสองคนสามน้ำเนาะ
สาว
เห็นดูประตูพากันไห้
บ่ สาว
เจ้าสาวพาไห้
พยายามสิบ่ให้ได้
เราถึงยังค่อยเลยเนาะอันมันเกิดลานก็ต้องมาคนแม่นบ่
แม่นปะแล้วแหละพ่ออยู่ดอก เออพ่ออยู่ดอก
ดีเอ้ยเฮียบ่ลูก ดีเอ้ย
เฮ้ย มาเห็นลูกเต่าไห้น้ำแล้ว นะ มาเก็บไว้บอกเก่ากันให้พี่น้องเลย ความคิดฮอดเนาะ
ขึ้นเวทีลูก หางเครื่องหางเครื่อง
ปกติแม่น้องเปียกอะสิปิดไว้ใช่ไหมพี่น้อง แม่น้องเปียกจะเอาภาพภาพแบบนี้มาปิดไว้แล้วเพราะว่า มันเห็นแล้วมันบ่ลืมนะแม่น้อง มันยัง เก็บภาพความจำแบบ เฮ้ยอย่าสิว่าให้พี่น้องเลย แบบพยายามเพื่อนชาติเดียวมาเห็นรูปเราแหละมันอดบ่ได้สินั่งไห้นะ
เอ้ย
แม่น้องเปลเลยขอเก็บไว้ก่อนปิดไว้ก่อนแบบห่างจากปีหนึ่งสองปีแม่น้องเปลสิเปิดออกมาอีกนะนะ พอที่เดือนหนึ่งสองเดือนน่ะเห็นมันเห็นโลดมันอดบ่ได้แล้ว ว่าไผให้พี่น้องเลย โอ้ยเนาะ
เนาะจ้ะ
<laughs> พาหมูไห่หมด
เนาะจ้ะเนาะ
เพราะว่ามื้อนี้
นั่นบ่อยู่
มื้อนี้น่ะเป็นวันเกิดของน้องอีเพล ว่าสิปิดไว้แต่ก็ขอเปิดแล้วกันให้พี่น้องเลยเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดหลานสาวแล้ว ถึงจะคิดฮอดก็อดเอาได้
ผู้ชายเดียวมันไกลก็อยากเอามาหายใกล้เลยเนาะ อ่ะ
เฮ็ดอยากเฮ็ดแม่เฮ็ดให้มันม่วนแม่
หมูมันจะบอก ตัวเจ้าเดียว
<laughs>
มีแต่คนบอมตาคืนทำแบบนี้
เฮ้ ย ไล่ได้หาเดือนเนาะ
ใช่ปะ
ได้ได้หาเดือน ฮอดบ่ปะ
แล้วเสียที่อ่ะ
ที่สิบเอ็ด ที่สิบที่สิบเอ็ดเดือนสิบ
นี่เดือนนี้ค่ะ
เดือนหนึ่งนะ ก็เดือนเก้าแล้วป่ะเนาะคำสิเปรียบเทียบใส่กับเดือนเดือนสิบบ่ปะ เดือนสิบไทยบ่ ก็มาเดือนเก้า
เกือบห้าเดือน
เก้ารับเก้ารับนี่ ก็เสียได้เป็นบ่
เสียแล้ว
เก้ารับ
ได้แล้ว
เก้าอันเก้าเก้านี่
เดือนเก้าเนาะเดือนเก้าแต่มันมันที่
เก้ารับ
ใช่ใช่อันใช่บาทตรงนั้นน่ะบ้านนี้ครัว
เก้ารับ
เก้ารับล่ะเสียแล้ว
เก้ากับเดือนแปด
เดือนเก้าวันที่สิบเอ็ดเนาะ
เดือนแปด
สิบสิบค
เดือนแปด เพราะว่าเพราะว่าเดือนแปดเป็นเก้าลาวเด้ เป็นเก้า
ำบ่เดือนเก้าสากล เดือนเก้าสากลแล้ว
เก้ารับไปเลยคือ เก้ารับก็คือเดือนเก้าลาว
เบิ่งในวิดีโอน่ะโหเลย เบิ่งในวิดีโอน่ะโหเลย เถียงกันอีกได้สองคนในน้อง มันพ่อจะบ่มาปรุงหั่นน่ะ โอ้ยังบักหลายเนาะ
อย่าโยนสิยะ เอ้ยพี่สาวเนี่ยใครจับ
อ่ะเฮ็ดแม่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแม่เฮ็ดให้มันม่วน
เล่นเจ้าแหละ ใครใคร ใครใครทำ
แต่บรรยากาศมันคือเสาร์ชั่วโมง
คือบ่มีสีสันบ่ กี่คือเฮฮาอยู่อ่ะ มันจับหูพอมาน่ะคือมึง เดียวมาทางไหนคือมองเสาเบิดบ่
บรรยากาศเลย
ฮะ อยู่ข้างล่างค่ะ คุณอยู่ข้างล่างพุ่น ข้างล่างพุ่นได้ ว่าสิเชอะว่าสิเอาผ้าแล้วเดี๋ยวลืมอยู่พุ่นนะนอกพุ่นนะ
ชู ชูผ้า
อ่าเฮ็ดม่วนชื่อดีกว่าพี่น้อง
อันนี้
เอาแต่สีนั่นมาเด้อ อันนี้สีเดียวลายมันมัน ที่สองนั่น
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวซักเอาไปเลย
อ่ะสูบไอ้นุ่นสูบ สูบสูบลดทุนลดทุน
กำขึ้นแล้ว
โอ้ยเนาะ
เราต้องจะได้นะ
สวยงามให้พี่น้องเลย อันนี้แม่น้องเปียวซื้อมาสี่เซนเองนะพ่อจะบอกให้สินี่ พ่อจะบอก
ข้างนอก
แม่น้องเปียวซื้อมาสี่เซน ข้างนอกไม่ได้ใส่หรอกพวงชนมากจะใส่แต่ข้างใน
ข้างใน
<laughs> เพราะว่าเฮานางอยู่นี่เลย จัดบรรยากาศ
ห้า
อยู่นี่ให้พี่น้อง เนาะตั้งวงลาเสร็จเลยติ ยังยังสองเซนหัว น้ำปรุงยังไหลเนาะ เอาปรุงนี่คือสีบ่ได้เห็ดมันแตกหรอกสิป้าไว้ที่แหละ สิป้าไว้แบบนี้นะ สี่หามือกับยาทำแบบนี้
ให้เรา
<laughs> งามเลยแหละเนย
ต่ำต่ำแล้วมะ
<laughs> บ่บ่ให้บ่ให้บีบได้
ว่ายันแบบเป่าเค้กได้ก็ยันเป่าเค้กเนาะ
บ่บ่
เย็นเย็นเอา
เฮาแล้วสิบ่บีบแล้วก็ สิแบ่งกันแหละให้เด็กน้อยแล้วมื้อเด็ก
งามอยู่นะยังไม่ได้ยังไม่ได้ทับเลยเนาะ
เอาไปมันเนาะให้เด็กหน่อยเอา
เอาไปเอาไปมัน
ซื้อแพงแท้ๆได้นี่ไอ้
บ่ได้ทุบที่
โอ้น้อยกันบ่ได้เบิ่งเลยมันเป็นสีแบบนี้นี่
สีนี่งามกว่า
แม่น มันเป็นลายแบบนี้บ่ได้เบิ่งให้หรอก โอ้
สีเหลืองก็ไม่ได้
อยู่ดีเอ้ย เฮ็ดยังลูกล่ะ บ่ โอ้ลิ้นปลาบ่นี่ พี่ดาลิ้นปลาเป็นบ่ลูกสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงนะลูกแม่เจ้าให้ยังน่ะ เออแม่ให้ แม่ให้ยังลูก บอกแม่ให้ยังไปยั่วแม่อยู่ค่ะ แม่เจ้าพาป้าให้แล้วว่าป้าอุตส่าห์ทีกันใจแบบ เต็มที่ได้ได้เมื่อนี้ยังป้าป้าให้อยู่เนาะ เอาเต้นเต้นเต้นตึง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 เจ้าบ่อยากไล่มองพุงดินนะ บ่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาดิ่งมาเอาเลย
บ่ เพิ่นบ่ค่อยเด่นบ่ อืม
ไม่ได้มาดิ่งมาเอาคือแบบคนอื่นเลย มันยังให้เอาจับดิ่งอยู่เลย
จะไปพี่น้องเลย สต็อปเบรกแป๊บนึงเด้อ เอาสู้สู้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสู้สู้ เอาใช่นะ
ไปอีกแล้วไปไปไปซื้อไปซื้อไปซื้อ
ดูไง
ไปซื้อไปซื้อ
ไปเอาขาตั้งกล้องกันด้วยเสร็จเด้อ
ดูไง
มาสู่ ขาตั้งกล้องคือคนไพ่ผม
โอ้ยพี่บัวนี่นะ
ยากจ้ะให้เขาสื่ออยู่นั่นละ อยู่ดีเอ้ยมาสิลูก มาป้าถึงมาลงมา
ป้าฉินมาแทนนี่นะ
ฮะ
ฉินมาแทนนะ
สิทธิ์มาแต่เนื้อผู้ สินยายยา ผู้หน้าเพิ่นเอาให้ พอเปียวแต่กี้ก็ว่า สิซื้อแหละเราบอกเงิน
อืม
เอ้ยต้องมาให้ลงมาพี่ เพิ่นตำ
งามเนาะ
งาม งามได้ฮะ
น้ำใจบ่
ว่าน้ำใจเพิ่นฮะได้ฮะ น้ำใจทางแม่ตู้เพิ่นเอาให้ บ่เอาเงินให้แล้วบ่เอา เดี๋ยวบัดนี้
แล้ว ได้เห็นในแบบนี้ คือเห็นคือเห็น คือเห็นน้ำคิดคือว่าละมาแต่
จักว่าจักที่ใดบ่ฮู้คือกันแล้วแต่เพิ่นคิด เพิ่นเอาให้มาแบบว่านี่มัน มี เอฟ ซี เม่นมาหลายเด้ มันแบบว่าคือว่าเฮาหวังอยากได้ของเพิ่นหลายก็เลย บ่สบายใจบัดนี้
ไปขึ้นเพิ่น
ว่าสิเอาไปคืนทางแม่เฒ่าเพิ่นแหละ
ไม่ขึ้นนะเลยจ้ะ
งามอยู่งามหะถ้าเฮาเอามาไว้ด้วยตัวเองด้วยคำแบบหมู่เว้าเฮามันบ่ม่วน
มันบ่ม่วนติ
เออแล้วแต่พอน้องเปลวพอน้องเปลวแล้วว่าเราบ่คักว่ามัน มันมันบ่คักเลยนะล่ะ <laughs> บ่คักในใจแล้วนะ เพิ่นเอาให้ด้วยใจอยู่หะ
คนมาว่าหลายติ
บ่หลายคำเว้าผู้หนึ่งหรือสองก็บ่ปานใดดอกหะ อ่านเบิ่งคอมเมนต์น่ะมันอยากอยากไปทางเดียวกันเบิดเฮาก็เลย บ่คักบ่แน่เราก็เลยว่าจะไปคืน
เอาไปคืนนะบ่มาน้ำใจเนาะ
อืม
คืนแล้ว
ถ้าว่ามันเปรียบเทียบคือเฮาไป
ไป
<laughs> ไอ้เหี้ยไปยึดเอาของเพิ่นมาสินะ
ไปบางไปบางคนบ่
จักแล้วจักนำเพิ่นจักเพิ่นคิดใส่เฮาได้ใดได้ดอก โอ้กะ
เอาไปคืนมันนั่นแหละ
โซนว่าเฮาเอาผ้าถุงมาบัด เฮาขึ้นไปบัดเฮาบ่มีของฝากสิ ยันเพิ่นเว้าอีกหั้นนะก็เลยบ่คักในใจ
คือบ่แล้วบ่ทั่วนะ
ว่าสิตัดใส่ได้ป้าสาวไอ้นี่ ตอนแรกข้อยคิดว่าข้อยสิไปหาแบบเสื้อได้ได
อืม
ว่าสิตัดไซส์ว่ะ กับสิ้นได้เนาะมันได้ทั้งสิ้นทั้งเสื้อเด้ เออเป็นจังได๋นะล่มบ่ มันได้ทั้งสิ้นทั้งเสื้อได้เนี่ยนะ แต่ว่ามันเป็นผ้าผ้าธรรมดาบ่แม่นผ้าไหม
อืม
เป็นผ้าธรรมดา ถ้าเป็นแพรไหมนี่มันสิแพงกว่านี้
แม่น้องนะแม่ไปหาน้อง ชุบชุบชุบ
แต่ว่าลายนี่น่ะเนาะเฮ้ยคักแน่นอนเนาะลายถ้วย
งาม
ถ้าว่าใส่สีอื่นมันก็สิเป็นสีหนึ่งเนาะ และอันบ่คักบ่แน่ทั้งพ่อน้องเปียวก็ เสียไปเอาคืนแม่ตู้เพิ่นแหละก็สิบอกเล่าแหละว่ามันจังซั่นจังซี่ก็
อืม
บอกเล่าแล้วเราก็สิเข้าใจอยู่ดอก ว่าสายบุญบ่ควรตอบบ่ควรรับเอาของเพิ่นนะว่า เฮาบ่ช่วยเหลือเพิ่นว่าซั่น และใช่ป่ะเจ้าจะไปรับเอาของเพิ่นหลายว่ะ
หายยาวดิ
<laughs> เออให้ก็บ่ต้องเอาเลยว่ะ
ได้แน่นอนเลย
ฮะ
สิได้สิเหรอ
เออ คักแล้วมันบ่ม่วนแหละมันคือคล้ายๆคือแบบว่าเพิ่นบ่พอใจเฮาหลายนะ คือเปรียบเทียบคือพอน้องเปลวนี่สิไปเอาแต่ของคนทุกข์คนยาก บางคนก็
คนทุกข์จังไดเพิ่นก็ให้เพิ่นก็ให้อย่างเต็มใจแม่นบ่ล่ะ
เพิ่นให้อย่างเต็มใจแต่ว่าน้ำน้ำใจของเพิ่นน่ะคือ
อืม
คือเพิ่นหมายความว่า
ให้เฮาช่วยเหลือเพิ่นอย่างเดียวเฮาบ่หวังผลเพิ่น
เอฟซีเอฟ ซี เอฟ ซี อันคนที่เพิ่นแม่นมาน่ะเพิ่นบ่คิดเห็นน้ำใจทางนั้นเลย
อืม
เพิ่นคิดว่าแต่ทางเฮาน่ะอยากโลภเอาอย่างเดียวสิแหละ
อ๋อ
คิดอยากไล่อย่างเดียวสิแหละ ของฝากอีหยังก็เอาไปเบิดสินะบ่เคยปฏิเสธเนาะ แล้วเม่นเม่นหนึ่งก็คือว่านี่แม่น้องเปียวก็เข้าไปอ่านที่กันให้พี่น้องเลย
คิดลบมันก็บ่แม่นเนาะคิดบวกกันแล้วบ่
อ่า ดีใจบ่จะได้ของฟรีน่ะ
อ่า
พอใจเด้อบ่เอาพ่อเอา
เออ
จังที่ใดมันบ่คักบ่แน่ก็ได้ พอน้องเปียวก็ได้สิเอาไปคืนใช่เอ้ยล่ะคำว่าเจ้าใส่ก็เดี๋ยวมันก็สิมีไปภายข้างหน้าอีกหั้นนะ มันสิบ่จบ
เว้าซั่นเฮาก็บ่ได้ม่วนใจคือกันเนาะ
อ่า
สมมุติว่าสมมุติเฮาไปเว้าเขาซั่นเขาสิพอใจเขาสิม่วนใจอยู่บ่เนาะ
ก็เลย จึงคำว่ามันมันได้มาด้วยแบบเบ้าเฮา
ขี้รักขี้เล่มก็คืออยู่ได ได้มาแบบว่าขี้รักขี้เล่มมันนะ
แต่ว่าน้ำใจทางแม่ตู้เพิ่นน่ะงามแท้ๆล่ะแต่บัดมันมันน้ำใจเราบัดถึกถึกปฏิเสธด้วย
เพิ่นเว้า
เอฟ ซี เฮาก็บ่ม่วนบาดนี้เฮาคิดคล้ายๆว่าเฮาบ่สมควร ได้รับของจากเพิ่นบ่อะไรประมาณนี้นะ ถ้ามันบ่สมควรแท้เฮาก็สิไปคืนเพิ่น อ่ะสั้นละจบบ่มีหยังหลาย
อืมย่าและปัญหาก็บ่ต้องเอา
อืม <laughs>
หนักบ่ต้องรับของใครมา
แม่น บ่แม่นว่าเฮาไปแล้วเฮา
เพิ่นให้กับปฏิเสธไปโลดบ่เอาบ่เอา
ถ้าถามพ่อน้องเปลวอยู่ เราบ่ได้เอาเงินน่ะเจ้าบ่ได้มีของต้อนนะบ่วะมีอยู่ล่ะวะ ตอนแรกซื้อซีนว่าสิไปให้ทั้งแม่น้องแม่น้องหยังแม่น้องอันยังแก๊สบ่เออแม่ของเรานั่นซีนซีนห้าห้ามัด
น้อง
มัดละสามพันกับแสนนึงเนาะ กับหัวปีสองหัวแล้วมันมีเท่านั้นล่ะ ก็เลยเออแม่ตู้แล้วมีน้ำใจต่อเฮาก็เลยตัดสินใจให้แม่ตู้ทางนั้นมื้อน่ะ
เออยังไง
แม่นก็บ่แม่นว่าเฮาบ่มีหยังให้ต้อนดอกค่ะ น้ำใจเฮามันบ่ได้ใหญ่ดวงซ้ำนี่แล้ววะ
อืม
<laughs> เออถึงมันจะน้อยก็คงสิบ่แม่นน้ำใจแล้วว่าเพิ่นคิดสินะว่า เอฟ ซีก็ได้เพิ่นก็เลยเม่นมาแบบนี้
คนที่ เอฟ ซี คนแต่เพิ่นบ่เหมาะบ่มักเฮานะ
นะ อืมบ่มักก็บ่ต้องเม่นเนาะให้พี่น้องเม่นนะมันเสียความรู้สึกของผู้เพิ่นให้นำแน่ผู้ผู้รับแน่ก็เสียความรู้สึกคือกันเนาะ
อ้าว ทางในว่าคนบ่มักเพิ่นก็จักมิดเนาะ
อืมบ่มักก็บ่มัก
เนาะเว้ย
บ่มักก็บ่มักเฮ็ดได้จ้ะสิให้ร้อยพันคนมามัก
บ่มักคำว่าบ่มักก็คำว่าเลื่อนผ่านแล้วก็ใครอยู่แล้วมันอยากแชะอยากแชะเฮานั่นแหล้ว
อืม
เอาไปมาก็อยากถ่ายคลิปได้แบบนี้
ยากแล้วล่ะ
อืม
อืมยากเพิ่นแหละ <laughs> เอฟ ซี ผู้ฮักเฮาก็หลายเลยโอ้
เออเห็นบ่เห็นบ่
เห็นบ่
เห็นบ่
อืม ซีผู้สร้างก็สร้างเพิ่นสร้างเฮาก็ได้ผู้เพิ่นฮักเฮาก็มีคือกัน เนาะอยู่เนาะ อย่าเพิ่นดอก
อย่าบ่ต้อง
แต่ที่แน่ๆนะพอน้องเปียวจะเอาไปคืนบ่เอา เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย
เอาไปขึ้นในตู้แล้วลูก
กินนมเลยกินนมเลย แซ่บบ่แซ่บบ่ ฮะ เว้ย เฮ้ยเฮ็ดคือคนดื่มแท้เอ้ยวะเฮ็ดคือคนบ่เคยดื่มกันแท้เฮ้ยเห็นว่าเพิ่นไปในช่องใหม่กันเนาะ เฮ้ยเพิ่นไปอยู่ในช่องใหม่ก็เห็นลืมป้าเอ้ย
ตัวตึงดิตัวตึงต้องป้า
เฮ็ดตัวตึงของป้าได้บ่ ตัวตึงป้าช่องใหญ่ได้บ่ป้าใหญ่ได้บ่บัดนี้ เฮ้ย ไปคู่คู่กัดกันกับไอ้เน่บ่ลูกบ่ คู่กัดกับไอ้เน่บ่ลูกบ่
ว่าน ว่านก็บิน ถึงเอื้อยตีเอื้อยว่า
เออ
ตั้งแค่ไว้ในเด็ดวะ
ถามแ
<laughs> เก่งขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะ
เก่งขึ้นได้เดี๋ยวนี้อู้แม่บ้างก็บ่ได้คือตีนให้ด้วย
มาอยู่
แม่เนี่ยเบ้าได้พอนี่ได้
เออจะเชียร์ทงยางกันได้เสียมาพับไว้ เราเราจะขึ้นเนื้อเมื่อนะมั้งพอน้องเปว่าจะขึ้นเนื้อเมื่อนี่ เสียไป
เอ๊ะขึ้นพร้อมกันพอที่ขึ้นมา
อืม
อาจจะขึ้นมานี่เลย คิดน้อยคิดใหญ่เลย
คิดน้อยคิดใหญ่ให้ขึ้นเนาะแน่เนาะ
วันเกิดเกิดดาน
เนาะอยู่มีงานก็ขึ้นไปก่อนเนาะแน่เนาะลุงเนาะ
โอ้มีไง
เฮ้ย โอ้ ไอ้ยามันคือแตกไปน้ำเหยนะ
บอสีเดืองแต่เรื่อย
เออมันบางว่ะ
ก็เริ่ม ก็เริ่มว่าโอ้เพิ่นจะขึ้นว่ะ นี่กะ มื่นขึ้นมื่นแต่เช้าขึ้นไปท้ายขึ้นพุ่นแต่เช้าโลดว่ะ
ๆยังรู้สึกว่านี่เหนียวกว่ามัน อันนี้นะเหนียวก็ได้
ไปยังคำเลยถ่ายเอาช่างว่ะ
เหนียวสีเหลือง เดี๋ยวว่าเขาเป่าขายมา ยังเหนียว
ตึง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 
สีเดือนงามอยู่แต่ว่ามันแตกไว้อันแบบนี้นะอันนี้นี่แตก
เนาะ เออเอ้า มันมันขึ้นหนาอยู่
คำว่าไล่ไล่ถ้าเป็นไล่น่ะไล่ไล่สีเดือนอันนั้นมันบ่แตกไล่น่ะอันนี้มันสิแตกมันเหนียวเนาะมันสิหนากว่าเด้
อืม อืม
มันบ่เน่นนะมันมันบวก
โอ้ไปน้ำป้าพัน กันมาตัวนี้สีเหลืองก็พอๆกัน
บ่ อันนี้มันหนาสีเหนียวมันสิแตกไว้ค่ะเป็นบางที่มันน่าแตกกัน
เออ
ว่ามีแต่มีแต่แบบนี้เลยแตก
มันบ่ซะ ดึกยังเหลืออยู่เซนหนึ่ง
เห็นได้นางนอกนะเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดลายบ่ได้
สองเส้นสามเส้น
เออมันสิพออยู่เลย
อยากค่ะแล้ว
อ๋อ
ฮะ
หน้ากองเข่งอยู่นะ
เห็ดเห็ดจากอันสามหน่วยก็ได้เนี่ยทางนอกอะไร อย่างละสามหน่วยก็ได้ เนาะอย่ามาบ่พอ
เฮ็ดยัง
บ้านใหญ่เราดึง เอาสุดมาตึงเลย
เออ ฮะ
บ้ามันแต่งตัวเป็นยังหรอกผีเขาอ่ะ
คือจากความสติ
แต่งตัวไหนแท้
ผู้หลังคือได้กินแค่บ่ เฮ้ยน่ะเห็นว่ารัดมาเลยเนาะ
ว่ารัดกันได้ยังหมู่ว่าเอายังถามว่าเอ้ยหมูลาดว่ากินข้าวได้ตัว
เราไปเราคนครัวได้ขับไปพอดีนะ
กินตัวตัวได้เฮ็ดไฟที่ขาวมาหลดบ่
แน่นอนเลย
เฮ้ยเนาะ เฮ็ดจักความเนาะ
ป้าป้าอันถุงยางอันนั้นน่ะถุงยางไม่ใช่สินนะเนี่ย
ฮะ เอาซะสิน
จักจักสินไม่ใช่
สิน มาแต่แม่ตู้ในยาปูนาบ่แม่ย่าบ่น่ะสิเป็นแม่ย่าแหละ
ไม่ยากไม่ยากไม่ตู้
ย่าปูนา
เอาไปคืนเดิน เฮ้ยมันเป็นยัง มันส่วน
เอาบ่ได้เบิ่งคลิปบ่
เนี่ย
มัน
เบิ่งอยู่เบิ่งไม่ได้จบ
คอมเมนต์ได้
ว่า
ผมเห็นละมาละมาลุงเปล
คอมเมนต์มาตั้งแต่นั้นยื้อเอาสินนี่ผู้
เป็นยัง
<laughs> แต่กี้ว่าสิบ่สนใจแล้ว บัดอันทายเมื่อวานนี่โดดเห็นหลายบาทนี่ ก็เลยก็เลยสนใจบาท
เป็นยัง
คือสิบ่ดีบ่งามปานใดเด้ มาสิน
บ่ควรเอาของเพิ่นมา
เอาเพิ่นเอาให้แม่นบ่เพิ่นก็ให้น้ำใจเพิ่นแม่นบ่
จักแล้ว
น้ำใจอยู่แต่เฮาเนี่ยคือสิไปถ่าเอาของเพิ่นแท้
เอาเพิ่นก็ให้คือเฮาแบบ อยากให้เพิ่นเนาะ
เข้าไปอ่านก่อนนะคอมเมนต์ว่าเที่ยงแม่น้องเปียวก็จำบ่ได้คือกัน
เฮาก็อยากเพิ่นคือเพิ่นก็อยากตอบแทนเฮา
หนึ่งมา ถ้ามีเม่นหนึ่งสองเม่นก็สิบ่สนใจดอก
มีหลายเป็นเด้อบ่
ไล่มังโลด สิบปลายก็เม่น <laughs> คือสิแบบพร้อมเพรียงกันเลยก็เลย
คนกลุ่มคนกลุ่มเดียวบ่กลุ่มเดียวกันจัก
บ่บ่บ่คนละคนแต่ว่า
ถามมินบ่ ยันกลุ่มเดียวกันนะ
นะวิตามิน มันหลายเม่นโพดก็เลยบอกคักบ่แน่บัดบอกคักในใจปานใดบัด ชูน่ะกันไปตัดไส้สินะปะบัดกันเห็นซบไส้สิ มันก็สิบ่จบมานะ <laughs> สิ่งนั้นเลยก็สิบ่จบ
เย้ยลูกน่ะ
ตอนแรกก็สิไปยิบเฮ็ดเชื้อว่าเฮ็ดเชื้อชิ้นแล้วก็
ได้แล้ว
และมันมีแบบนี้แล้วก็พอน้องเปลี่ยนเสียไปคืนยายเพิ่นบัดนี้
ยายเราก็เสียน้ำใจแล้ว
เออ
อย่าแล้วคนอย่างนี้เนาะ
เออ เสียน้ำใจอยู่แล้วทั้งเสียน้ำใจฮะ อ่ะคือว่า เอฟ ซี เพิ่นบ่มักเลยมาหาเอาของเพิ่นเลย เอฟ ซี แบบ เอฟ ซี ของยายเราหั่นแหละ บ่แม่น เอฟ ซี เฮาหรอก เอฟ ซี ยายเพิ่น เอฟ ซี ของน้องปูนา
อืม
อ่ะเอาข้าวต้มข้าวเต้มมันก็ยังว่าอ่ะ
เอา
เอาเพิ่นเอาให้เนาะ
เพิ่นเอาให้ที่ว่ายังน่ะ
เออ อันนี้น่ะสิเป็นคนลาวตนคนลาวแม่นเพราะว่าเป็นหนังสือลาวเลย
แนวพระเจ้าเพิ่นเอาให้กินบ่แม่นบ่
ว่าเฮาน่ะไปหาเลาะเอาน้องคนทุกข์คนยากสิละปะเอาของฝากเฮ็ดไดคือสิภูมิใจดีเนาะสิได้อ่านคอมเมนต์เขาโอ้ยว่ะปานนั้นบ่เฮ้ยนะ
บ่แม่นแต่เทื่อเพิ่นเอาผักให้เฮาเพิ่นบ่เข้าไปอ่านคอมเมนต์กันว่าแซ่บมาจังนี้ เอื้อยระวังเด้อ
แม่น
เทื่อว่ายังมากินนะ
บ่บ่มีเพิ่น บ่ให้แล้วเอามา
ระวังเด้อ
คือสิบ่กล้าเอาหยังได้จากบ้านบ้านน้องปูนาบัดนี้เนาะว่ะ
ระวังเด้อว่ะ
<laughs> เพิ่นเอาหยังให้คือสิบ่กล้าแล้วบัดนี้
ถ้าเพิ่นให้ให้ความเต็มใจเพิ่นก็ให้เนาะ
อืม
แต่คือว่าและเอามาแล้วมันเห็นคอมเมนต์มันบ่มันบ่สบายใจก็
มัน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 เหม็นหลายโพดนะปะ
บ่สบายใจก็ไปคืน
ถ้ามีน้ำข้นเฮาก็สิบ่ในปานใดอันนี้มันมันมันหลายโพดไงมันมันหลายเกิน
อ่า
แต่อัน ตะเกียงใหญ่มันแบบ มันคอยน้อยได้ยังยังสู้ไปยัง
อืม
ค่ะว่ามันบ่สมควรได้รับปานนั้นก็พอน้องเปลวก็เลยตัดสินใจเอาไปคืนแล้ว คือสิบ่สมควรไล่แต่ว่าเรายังเม่น เอฟ ซี ยังเว้าเราปกติสิเว้าว่าซั่นเนาะ ว่าหลายเนาะเออ ซ้ำนี่แหละคือพอน้องเปลวเว้าตามนั่นแหละให้พี่น้องเอ้ยเออถ้าเอาไว้ก็บ่มีความสุข
ข่าวกันมาเพิ่นว่าหิวข้าว
เออ
บ่ได้หิวหรอกกินข้าวกันติ
สำหรับคลิปนี้ก็สิกินข้าวกินน้ำกันเด้อให้พี่น้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้หิวจะกินข้าวก่อน
เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเนาะ
อืมหิว
ที่เข้ามาให้กำลังใจและก็ ที่บ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องเปียวมาตลอดเนาะ
หิวแต่ล้างมือก่อน
สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี